This call will be recorded.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมดีเจนัท คลังทรัพย์นะครับจากสถานีวิทยุตชดค่ายศรีนครินทราอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ FM 92.5 ในสังกัดของศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ค่ะพี่นัทคะ
ครับ
จากข่าวสื่อไทยเครียดทำงานหนักไร้วันหยุดในปี 2568 นี้
ครับผม
พี่นัทมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะที่ในช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนของปีที่ผ่านมาที่ธุรกิจสื่อมีการปลดพนักงานไม่ต่ำกว่า 3,300 คนถึงแม้จะมีค่าชดเชยก็ตามพี่นัทมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้บ้างคะ
คือส่วนตัวพี่นัทเองเอาตรงๆเห็นข่าวแบบนี้แล้วสะเทือนใจนะครับเพราะว่าในฐานะคนที่แบบเราทำงานในวงการสื่อคือเราจะรู้ว่ากว่าที่จะสร้างคนคนหนึ่งให้เป็นอาชีพได้เนี่ยคือมันต้องใช้ทั้งเวลาประสบการณ์แล้วก็แรงใจเยอะมากๆพอมีการปลดพนักงานจำนวนมากแบบนี้คือมันไม่ใช่แค่ตัวเลขอะครับแต่ว่ามันกระทบกับคุณภาพชีวิตแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงของคนที่เขาแบบทุ่มเทกับอาชีพนี้มานานๆ
ค่ะ
แต่แน่นอนนะในอีกมุมหนึ่งพี่นัทก็เข้าใจฝั่งองค์กรเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้โลกของสื่อคือเปลี่ยนไปเร็วมากเทคโนโลยีก็เข้ามาแถมพฤติกรรมคนเสพสื่อก็ไม่เหมือนเดิมด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าองค์กรก็ต้องปรับตัวแต่ว่าสิ่งที่เราทุกคนในวงการทำได้ก็คือเตรียมตัวให้พร้อมเสมอครับแล้วก็พัฒนาทักษะใหม่ๆเพื่อที่จะให้อยู่รอดในวันที่แบบอะไรๆก็ไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ พี่นัทคิดว่าอะไรคือสาเหตุหลักคะที่ทำให้สื่อต้องทำงานหนัก
คือเอาจริงๆก็ งานสื่อมันเป็นงานที่ไม่มีวันจบอะนะครับคือสื่อมันไม่ใช่งานที่แบบทำเสร็จแล้ววางปุ๊บเรากลับบ้านได้เลยแต่ว่าคือเราต้องติดตามข่าวสารตลอดไหนจะคิดคอนเทนต์วางแผนการสื่อสารบางครั้งก็ต้องรับมือกับกระแสที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาอย่างตัวพี่เองเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือ
ค่ะ
base หลักพี่เป็นดีเจบนหน้าปัดวิทยุคลื่นหลัก แต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องเอาตัวเองมาอยู่ในโลกของอินฟลูเอนเซอร์ด้วยทั้งเป็น TikToker เป็นยูทูบเบอร์เพื่อที่เราจะได้มีช่องทางสื่อสารมากขึ้น นี่ทีนี้เนี่ยสื่อคือมันจะมี deadline ไงครับมีความคาดหวังจากคนดูคนฟังอ่ะไหนจะเป็นบอร์ดบริหารต่างๆมันเลยกลายเป็นงานที่แบบ มันต้องใช้ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจเยอะมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งที่พี่นัทรู้สึกคือหลายคนน่ะ ปัจจุบันเนี้ยที่เป็นสื่อ ต้องทำหลายหน้าที่ในคนเดียวเพราะว่าสืบเนื่องจากข่าวเลยครับคือองค์กรลดคนลดงบก็ทำให้ภาระเพิ่มขึ้นอย่างตัวพี่เองสมัยก่อนคือนั่งจัดรายการอย่างเดียวเลยมีโปรดิวเซอร์มีหลังบ้านนู่นนี่นั่นแต่ทุกวันนี้ก็คือเรา produce รายการเองทำเองถ้าเราต้องลงพื้นที่ไปทำข่าวก็ตัดคลิปเองอัปโหลดเองอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นในเรื่องของจำนวนคนด้วยแหละแต่ว่า เอาจริงๆถึงแม้จะเหนื่อยคนทำสื่อจำนวนมากก็พี่นัทว่าเขายังรักในสิ่งที่ทำแล้วก็หลายคนเลือกที่จะอยู่เพราะว่า คือคนทำสื่อทุกคนจะ respect ในอาชีพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ในอนาคตของวงการสื่อ จะมีการพัฒนาไปในทิศทางใดคะ
ครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวพี่นัทละกันนะครับพี่นัทมองว่าอนาคตของสื่อไทยคือมันจะค่อยๆขยับเป็นสื่อเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าจากเมื่อก่อนที่แบบเราจะมีแค่สื่อใหญ่กระจายเนื้อหาสู่คนหมู่มากใช่ไหมครับปัจจุบันเนี้ยคนเขาสามารถเลือกเสพจากแพลตฟอร์มที่เขาชอบเองได้อย่าง
ค่ะ
TikTok Podcast หรือว่า YouTube แล้วก็ไปเลือกได้อีกว่าชอบครีเอเตอร์คนไหนชอบนักข่าวชอบนักเล่าเรื่องคนไหนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจริงๆคนทำสื่อต้องเข้าใจคนฟังคนดูให้ลึกนิดนึงก็คือเหมือนแบบหาวิธีเล่าเรื่องที่สร้างความสัมพันธ์กับผู้ติดตามให้ได้อะไรเงี้ยสมัยนี้คือคนเขาไม่ใช่แค่ฟังข้อมูลครับแต่ว่าคือพี่นัทมองว่าเขาอยากฟังจากคนที่เขาไว้ใจรู้สึกว่าเราอยู่ในทีมเดียวกันนะครับเหมือนตัวพี่นัทเองเป็นดีเจบนหน้าปัดวิทยุมาปีนี้เป็นปีที่13และพอเรากระโดดลงไปอยู่ในโลกของ TikTok เราก็ค่อยๆเพิ่มผู้ติดตามขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักพันจากหลักพันเป็นหลักหมื่นอันนี้มันก็มาจากความที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะเคยฟังเราสมัยเรียนมัธยมนะเคยฟังเราสมัยเด็กนะพอเขามาเจอเราบน TikTok ทุกวันนี้เขาอาจจะไม่ได้ฟังวิทยุแล้วก็ได้แต่เขายังรู้สึกคุ้นชินแล้วก็เชื่อถือข้อมูลที่ออกมาจากตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นัทก็เลยมองว่าจริงๆวงการสื่อไทยยังไปได้แน่นอนแหละคือเราต้องปรับตัวให้เร็วขึ้นแล้วก็กล้าที่จะเล่าเรื่องที่แบบมันมีคุณค่าจริงๆในแบบของตัวเราเองประมาณนี้ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณนัทมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ